มีรูปแบบของการแพทย์ทางเลือกที่ได้กล่าวถึงไปเมื่อกี้อยากจะขยายความให้พอรู้จัก เช่น การแพทย์โฮมีโอพาธี โฮมีโอพาธีนี่มีความเชื่ออยู่ 3 อย่างก็คือสิ่งเหมือนกันจะรักษากัน การรักษามีเพียงวิธีเดียว และก็ควรจะใช้ยาปริมาณที่น้อยที่สุด แล้วทำให้ยานั้นเปลี่ยนเป็นพลังงาน เพื่อมาสร้างเสริมหรือรักษาส่วนต่างๆของร่างกายที่ผิดปกติ การแพทย์แบบ Naturopathy Naturopathy คือ natural คือธรรมชาติ ก็เชื่อว่าร่างกายเราเนี่ยมีพลังรักษาตนเองโดยธรรมชาติ นั้นหมอหรือผู้รักษาเนี่ยมีหน้าที่ร่วมกับ ผู้ป่วยในการที่จะมาฟื้นพลังธรรมชาตินั้นด้วยกรรมวิธีต่างๆ การแพทย์แผนจีนก็เป็นการแพทย์ดั้งเดิม เป็นการแพทย์ทางเลือก ก็ใช้ทฤษฎีที่เรียกว่าชี่ เขาเชื่อว่าชี่เนี่ยคือพลังชีวิต นะที่เคลื่อนไปทั่วร่างกายเลย เป็นตัวกำหนดสภาวะสมดุลหรือดุลภาวะของร่างกายจิตใจอารมณ์ การโคจรของพลังชี่เนี่ยนะก็กำหนดโดย2สิ่งที่เรียกว่าหยินกับหยาง ถ้าชี่ติดขัดหรือไร้สมดุลก็จะทำให้เกิดโรคขึ้นมา การรักษาก็ใช้อาหาร ใช้ยาสมุนไพร ใช้การฝังเข็ม ใช้การเคลื่อนไหวร่างกาย สมาธิหรือการนวดเข้าไป ประกอบ การแพทย์อายุรเวทเป็นแนวคิดทางการแพทย์ของอินเดีย ก็เน้นแนวคิดเรื่องดุลยภาพของธาตุ ใช้อาหารใช้สมุนไพร และการสร้างดุลยภาพของร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณ กลุ่มของไคโรแพรกติกจะเน้นความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างของร่างกาย โดยเฉพาะตัวกำหนดที่สำคัญคือโครงสร้างของกระดูก ถ้ากระดูกนะฮะอยู่ผิดที่อยู่ผิดตำแหน่งหรือผิดปกติ ก็จะไปกระทบต่อ สุขภาพทำให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย การแพทย์ไคโรแพรกติกจึงเน้นการจัดกระดูกเพื่อการรักษาโรค ออสติโอพาธีเชื่อว่าโรคเนี่ยไม่ได้เกิดจากกระดูก แต่เกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างกล้ามเนื้อ เมื่อกล้ามเนื้อผิดปกติการดึงรั้งกระดูกก็ทำให้กระดูกมันผิดมันเคลื่อนไป ระบบต่างๆในร่างกายซึ่งทำงานร่วมกันก็จะผิดปกติเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นด้วยจึงเน้นที่จะปรับโครงสร้างร่างกายโดยการปรับปรุงที่กล้ามเนื้อไม่ได้ปรับปรุงที่กระดูก